สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ FC ใหม่และเก่าทุกท่านและก็ท่านที่เข้ามารับชมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาช่วยรับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ลานพญานาคและก็วัดลำดวน แล้วมากราบไหว้ทำบุญให้ผู้ชมทุกท่าน ได้มีแต่โชคและก็ร่ำรวยรวยไปพร้อมกันงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2565 วันนี้ก็มาตามหาแนวทางเลขรัฐบาล แนวทางดีๆมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านก็รับชมให้จบคลิปนะครับ ท้ายคลิปเราก็มาสรุปเน้นๆอีกทีหนึ่งครับ ก็ชมบรรยากาศรอบเช้าๆนะครับ ลานพญานาค ด้านข้างบน นะครับจะเป็น หลวงพ่อบุญคุ้มนะครับด้านบน และชมบรรยากาศตอนเช้าไปด้วยกันนะครับ ส่วนด้านเหนือก็จะเป็นสะพานไทยลาวนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นสาธารณรัฐประชาชนลาวนะครับและลงไปใต้ทางใต้นะครับก็จะเป็นวัดธาตุนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นที่โปรยกระดูก ที่เขาเรียกว่าลอยดาวอังคารนะครับก็มาชมบรรยากาศเช้าๆด้วยกันนะครับ และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องแดง ชาแนล เสี่ยมนหรือคุณเทียนชัยมีชัยโรงน้ำแข็งเอเชียร้านดอกไม้แม่ทองพันแม่วานตลาดชัยพร และร้านน้องเค อาหารเช้าหน้าโรงพยาบาลจังหวัดหนองคาย และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ขอบคุณมากนะครับ และท่านสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางทาง TikTok ก็กิตติพงศ์2510 ทาง Facebook กิตติพงศ์ไตรสูงเนิน และก็ LINE @0643144964 พร้อมเบอร์โทรนะครับสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ ครับวันนี้ก็มีแนวทาง4แนวทาง นำมาทุกท่านพิจารณาเช่นเคยงวดประจำวันที่1กันยายน 2565 แนวทางเลขงวดที่ผ่านมาก็ถูก2ตัวตรงวันนี้ก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณานะครับเดี๋ยวตัวไหนที่น่าติดตามบ้างเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ครับก็มี4แนวทางนำมาให้ทุกท่านพิจารณา อาจารย์กกงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวตรงๆ อาจารย์กกงวดประจำวันที่16สิงหาคม2565ก็ให้แนวทาง42ก็เข้าล่างตรงๆครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลแม่จำเนียมงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวตรงๆเช่นกัน แม่จำเนียมงวดประจำที่16สิงหาคม2565ก็ให้แนวทาง83ก็เข้าบนตรงๆตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเงินเทวดางวดที่แล้วก็เข้า2ตัวตรงๆเช่นกัน เงินเทวดางวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ก็ให้แนวทาง 83 ก็เข้า 2 ตัวตรงๆ เช่นกัน ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขลับเฉพาะวงใน งวดที่แล้วก็เข้า 2 ตัวตรงๆ เช่นกัน งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ก็ให้แนวทาง 42 ก็เข้าล่างตรงๆ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2565 เราก็มาชมมาลุ้นไปพร้อมๆ กันว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ครับแนวทางอาจารย์กกตัวไหนที่น่าติดตามบ้างเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ก็ให้แนวทางชุด 3 ตัวก็มีแนวทาง 1 0 8 4 9 3 5 9 8 7 0 2 คราวนี้มาดูแนวทางชุด 2 ตัวนะครับ ก็มีแนวทาง 0 2 2 0 0 3 3 0 0 5 5 0 0 8 8 0 9 2 2 9 9 3 3 9 9 5 5 9 9 8 8 9 ครับคราวนี้เรามาดูแนวทางที่ชนกับสำนักอื่นนะครับ ก็มีแนวทาง 0220 นี้ก็ชนกับม้าสีมอ แนวทาง 0550 ก็ชนกับ 2 เลขเด็ด ตามด้วยแนวทาง 0880 ก็ชนกับแม่ธรรมเนียม แนวทาง 9229 ก็ชนกับม้าสีหมอ แนวทาง 9559 ก็ชนกับเลขนำลาภ แนวทาง 9889 ก็ชนกับแม่ตะเคียน ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลอาจารย์กกก็นำทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลแม่จำเนียมก็มีแนวทาง 10 เลขเด็ดนำมาทุกท่านพิจารณา แนวทางตัวที่ 1 7 2 ตัวที่ 2 8 5 เลขเด็ดตัวที่ 3 5 2 แนวทางตัวที่ 4 7 9 แนวทางตัวที่ 5 5 7 แนวทางตัวที่ 6 2 6 แนวทางตัวที่ 7 7 4 แนวทางตัวที่ 8 6 8 แนวทางตัวที่ 9 5 4 แนวทางตัวที่ 10 1 5 ครับแนวทาง 72 นี้ก็เป็นเลขดังจากสูตร แนวทาง 85 ก็เป็นเลขแม่นมากขั้นเทพ แนวทาง 52 นี่ก็ยังเป็นเลขตาม แนวทาง 79 ก็เป็นเลขรัฐบาลคุณหญิง แนวทาง 57 ก็เป็นเลขมงคลพระพันปี ถ้าใส่ 4 เข้าไปก็จะเป็น 457 นะครับ เลขชุด 3 ตัว แนวทาง 26 ก็เป็นวันเกิดของคุณสมบัติเมธานี แนวทาง 74 ก็เป็นของแมงปอ แนวทาง 68 ก็เป็นของเจ๊ฟองเบียร์ แนวทาง 54 ก็ชนกับของอาจารย์หนู แนวทาง 15 นี้ก็ยังเป็นเลขตามอยู่นะครับ นี่ก็คือแนวทางข้อมูลแม่จำเนียม 10 เลขเด็ดก็นำทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเงินเทวดางวดชุด 3 ตัว 6 9 2 2 4 9 4 5 8 6 7 2 8 5 0 คราวนี้มาดูแนวทางชุด 2 ตัวก็มีแนวทาง 0 6 1 6 3 6 5 8 6 2 6 4 7 2 7 4 9 2 9 4 9 6 ครับเรามาดูเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับ ก็มีแนวทาง 36 กับ 58 นี้ก็ชนกับโค้งสุดท้าย แนวทาง 62 กับ 64 นี้ชนกับเจ๊ฟองเบียร์ แนวทาง 72 74 ก็ชนกับเลขนำลาภ แนวทาง 92 นี้ก็ชนกับม้าสีหมอกครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลเงินเทวดาก็นำทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางเลขลับเฉพาะวงในงวดให้ชุด 2 ตัวมาเน้นๆเลยนะครับ ก็มีแนวทาง 4 3 3 4 4 7 7 4 5 3 3 5 5 7 7 5 เรามาดูเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับ ก็มีแนวทาง 4334 นี้ก็ชนกับอาจารย์หนู แนวทาง 4774 ก็ชนกับเลขนำล่า แนวทาง 5335 5775 ก็ชนกับ 2 เลขเด็ด ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูล เลขลับเฉพาะวงในก็นำทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับครับคราวนี้เรามาดูเลขที่ชนกันสำหรับ 4 สำนักนี้นะครับ ก็มีแนวทางอาจารย์กก 92 29 ก็ชนกับเงินเทวดา 9229 ก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ และตามด้วยเงินเทวดา 7227 ก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ก็ชนกับแม่จำเนียม 7227 ก็ชนอยู่ 2 สำนักนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยแนวทางข้อมูล 2662 ก็ยืมกลับด้วยนะครับ ของแม่จำเนียม ก็ชนกับเงินเทวดา 6226 ก็ชนอยู่2สำนักนะนี่ก็คือ4แนวทางนำมาฝากให้ทุกท่านพิจารณาสำหรับท่านไหนที่สนใจจะเก็บเอาไปพิจารณาในการตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งก็รีบเอาไว้เลยนะครับก่อนที่จะหมดแผงก่อนหรือเกลี้ยงแผงก่อนที่นำมาฝากผลงานก็เข้ามากกว่าหลุดสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาช่วยรับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจกันตลอดมาสุดท้ายนี้ก็ขอย้ำเตือนนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นพี่น้องคอหวยรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับแนวทางหวยเด็ดงวดนี้ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคและสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็เฮงๆประจำงวดวันที่1กันยายน 2565 และขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเจอกันแนวทางข้อมูลใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะครับ ครับเดี๋ยวออกไปหากินอาหารเช้าก่อนนะครับถ้าใครรับชมอยู่หรือไปกินด้วยกันก็ได้นะครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งให้ด้วยนะครับ